เก้าอี้ตัวนี้จะเป็นของใครครับจับตาการโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่32และขั้นตอนหลังจากการโหวตครับจะเป็นยังไงบ้างกดหัวใจกดเซฟคลิปนี้ไว้แล้วก็ไปฟังกันต่อครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญครับวินิจฉัยให้ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยสิ้นสุดลงคณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะครับทำให้ต้องเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ครับคนที่32นะและก็มีนัดเลือกกันในวันนี้ครับ5กันยายนซึ่งทางพรรคเพื่อไทยครับมีมติเสนอชื่อศาสตราจารย์ชัยเกษมนิติสิริครับเป็นนายกรัฐมนตรีขณะที่ทางพรรคประชาชนมีมติสนับสนุนนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยเงื่อนไข5ข้อครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเมื่อได้รับเลือกไปแล้วเนี่ยนายกรัฐมนตรีจะต้องประกาศยุบสภาภายใน4เดือนซึ่งคุณอนุทินยินดีรับทุกข้อเสนอนะครับสำหรับการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้สามารถโหวตได้เฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร492คนนะครับสมาชิกวุฒิสภาไม่มีสิทธิ์นะครับและผลโหวตจะต้องได้คะแนนเกินกึ่งหนึ่งครับหรือว่า247เสียงถ้าใครได้เกินกึ่งหนึ่งก็จะได้เป็นผู้ชนะการโหวตครับหลังจากได้ผู้ชนะการโหวตแล้วเนี่ยประธานรัฐสภาครับจะนำความกราบบังคมทูลเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีเมื่อโปรดเกล้าแล้วเนี่ยผู้ที่ได้รับเลือกจะดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการครับเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่32วันนี้ลุ้นกันครับคนไทยทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์กันไว้และกดหัวใจให้หน่อยฮะ